มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ฝากชิมกันด้วย
เนี่ยที่เบลลี่พูดพูด
สี่เซนใสๆ
โรงพยาบาลไม่มีอาหาร
แตงแตงกระตุ้นปากมดลูกไปตอนสองทุ่มแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจะคลอดเมื่อไหร่ นอนก่อน เผื่อตีสองคลอด
A few moments later.
ตีห้า
ไม่ปวด
ไม่ปวด
แต่เปิด
กี่เซน
สามเซนแล้ว
สามเซนแล้ว
บางๆกำลังคุยอยู่ว่าคลอดเสร็จกลับบ้านเลย
<laughs> หนูเดินขึ้นบันไดสามชั้น
ชิวๆ
แม่ได้นอนสบายมากตั้งแต่สามทุ่ม จนตอนนี้เก้าชั่วโมง คือแม่ไม่ปวดอะไรเลย จนแม่งงเฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่า มัน
เบลล่าให้นอนเผื่อไง
เชื่อดิเดี๋ยวออกมาก็ได้นอน
ขนาดนั้นเลย
มั่นใจในตัวลูกสาว
กูไปนอนละ
ดีป่องแปงก่อนหนึ่ง
หน้าหลับหลับตาหน้าดูชมพูแก้มยุ้ยพอตื่นชวนคุยเล่นลุยบรรเลง
เล่นลุยบรรเล ง อ่ามามา
อะไรอันตรายอ่ะ
หน้าสดนะคะ ไปคลอด
อันตรายอย่าพึ่ง
ใครมีขนตา
นี่ต้องสอนเบลล่าเข้าใจไหม
ทาลิป ออยล์ปากแตกเพราะว่าลูกตก
แบ่งปันสิ่งของลองเล่นกันดี
เบลลี่คนนี้
ของ เป็นพี่แล้วครับ
เย้
จะทำให้เบาที่สุดเร่งแบบเบาๆถ้าเจ็บก็ใส่เฟนตานิล
นี่ โอ้โห ไปไปไปอูแม่ไปไปไปค่ะไปไปไป เรากำลังจะเดินทางไปคลอดธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ปากมดลูกเปิดสี่เซนแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าชิลมากกว่าท้องแรกนะคะ ตอนนี้คุณแม่นะคะก็
ชิลมาก สี่เซนแบบเหรออันนี้คือสี่เซนใช่ไหม
ปากมดลูกเปิดสี่เซนแล้วก็มีเลือดออกอยู่โซๆนะคะ ใครจะมาฝากครรภ์ที่หัวหินนะคะ ก็เรียนเชิญได้ค่ะที่ธัชพลคลินิก อยู่หน้าตลาดโต้รุ่งนะคะ โดยคุณหมอธัชพล
ใช่ไหมจะไปคลอดอยู่แล้ว
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนให้เรียบร้อย
สี่เซนใสๆ
โรงพยาบาลไม่มีอาหาร
มัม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 มันมีต้องการพลังงานก็คือกิน
เล่นพูดเล่น เพื่อไปเบ่งคลอด
ข้าวต้ม ป๊าป๊าต้องการกำลังใจก็คือหมูปิ้งสองไม้มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็คือชิลมาก ก็คือชิลมากไปลูกไป เดินไปคลอดอีกแล้วนะคะ อี พี นี้ พร้อมกับลูกชายคนโต ลูกสาวในท้อง แล้วก็ห้าเซนแล้วนะคะ
ไม่ชิวแล้ว หน้ามืดแล้ว